ครับพี่น้องครับเราพบกันในพระพรยามเช้าอีกครั้งหนึ่งนะพี่น้อง เราก็มาคิดถึงว่าชีวิตของเราบางทีเราเป็นอย่างนี้เพราะว่าเมื่อวาน ชีวิตของเราเมื่อวานเนี่ยมันมีผลส่งถึงมาถึงวันนี้ก็พระเจ้าของพระเจ้าในวันนี้ก็จะสอนเราในเรื่องนี้นะครับซึ่งพระเจ้าของพระเจ้าผมให้หัวเรื่องว่าการกระทำในวันนี้มีผล ในวันหน้านะครับก็คือหรือมีผลในวันพรุ่งนี้อยู่ในพระธรรมโยชูวาบทที่ 17 1 ถึง 13 นะครับ
นี่คือที่ดินตามฉลากของเผ่ามนัสเส เพราะเป็นบุตรหัวปีของโยเซฟ ส่วนมาคีบุตรหัวปีของมนัสเส บิดาของกิเลอาดได้กิเลอาดและบาชานเป็นส่วนแบ่งเพราะว่าเขาเป็นทหารและที่ดินตามฉลากของคนเผ่ามนัสเสที่เหลืออยู่ตามตระกูลคือพงศ์พันธุ์ของอาบีเยเซอร์เฮเลก อัสปริเอล เชเคมเฮเฟอร์และเชมีดาบุคคลเหล่านี้เป็นพงศ์พันธุ์ผู้ชายของมนัสเส ผู้เป็นบุตรของโยเซฟตามตระกูลของเขาฝ่ายเสโลเฟหัดบุตรของเฮเฟอร์บุตรของกิเลอาดบุตรของมาคีบุตรของมนัสเส ไม่มีบุตรผู้ชายมีแต่บุตรีและต่อไปนี้เป็นชื่อบุตรีของเขาคือมาลาโนอาฮกลามิลคาและทีราซาพวกเขาเข้ามาหาเอเลอาซาปุโรหิตและโยชูวาบุตรนูนและพวกผู้นำแล้วกล่าวว่าพระยาเวห์ได้ทรงบัญชาโมเสสให้ยกมรดกในหมู่ญาติพี่น้องของเราให้เรา ดังนั้นท่านจึงให้มรดกแก่คนเหล่านี้ในหมู่พี่น้องของบิดาของเขาตามพระบัญชาของพระยาเวห์ดังนั้นส่วนที่ตกแก่คนมนัสเสจึงมี10ส่วนนอกเหนือดินแดนกิเลอาดและบาชานซึ่งอยู่ฟากตรงข้ามของแม่น้ำจอร์แดนเพราะว่าบุตรีของมนัสเสก็ได้รับมรดกท่ามกลางบุตรชายของท่านด้วยแผ่นดินกิเลอาดนั้นได้ตกเป็นส่วนของพงศ์พันธุ์มนัสเสที่เหลืออยู่เขตแดนของมนัสเสตั้งต้นจากอาเชอร์จนถึงมิกเมทัสซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกของเมืองเชเคม แล้วพรมแดนก็ยื่นไปทางทิศใต้ ถึงที่ของชาวเมืองเอ็นทับปูวาแผ่นดินเมืองทับปูวาเป็นของมนัสเส แต่ตัวเมืองทับปูวาซึ่งอยู่ที่พรมแดนของมนัสเสนั้นเป็นของพงศ์พันธุ์เอฟราอิม แล้วพรมแดนก็ลงไปถึงลำธารคานาเมืองเหล่านี้ซึ่งอยู่ทางทิศใต้ลำธารท่ามกลางเมืองต่างๆของมนัสเสนั้นเป็นของเอฟราอิม แล้วพรมแดนของมนัสเสก็ขึ้นไปทางด้านเหนือของลำธารไปสิ้นสุดลงที่ทะเลแผ่นดินทางด้านใต้เป็นของเอฟราอิมและแผ่นดินทางด้านเหนือเป็นของมนัสเส มีทะเลเป็นพรมแดนทางเหนือจดดินแดนอาเชอร์และทางทิศตะวันออกจดอิสาคาในเขตอิสาคาและในอาเชอร์นั้นมนัสเสยังมีเมืองเบตชานกับหมู่บ้านรอบๆเมืองนั้น และเมืองอิบเลอัมกับหมู่บ้านรอบๆเมืองนั้น และชาวเมืองโดกับหมู่บ้านรอบๆเมืองนั้นและชาวเมืองเอนโดกับหมู่บ้านรอบๆเมืองนั้นและชาวเมืองทาอานาคกับหมู่บ้านรอบๆเมืองนั้นและชาวเมืองเมกิดโดกับหมู่บ้านรอบๆเมืองนั้นเมืองที่สามคือนาฟาตแต่คนมนัสเสยังไม่สามารถยึดครองเมืองเหล่านั้นได้และคนคานาอันยังคงอาศัยอยู่ในแผ่นดินนั้นเมื่อพงศ์พันธุ์อิสราเอลเข้มแข็งขึ้นแล้วก็ได้เกณฑ์คนคานาอันให้ทำงานโยธาแต่ไม่ได้ขับไล่พวกเขาออกไปเสียทั้งหมด
พี่น้องครับพระธรรมตรงนี้ได้พูดถึงการ แบ่งดินแดนให้กับคนมนัสเสอีกครึ่งเผ่าก็คือฟากตะวันตกของแม่น้ำจอร์แดน พี่น้องจำได้ไหมครับเวลา เราได้ เฝ้าเดี่ยวปันตอนต้นนะครับจะเห็นว่าฟากตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดนเนี่ย จะมี2เผ่าครึ่ง ก็คือรูเบนกาด และก็มนัสเสครึ่งเผ่าหลังจากที่ข้ามแม่น้ำจอร์แดนเข้ามาแล้วนะครับก็คือมายึดเมืองเยริโคหรืออะไรที่อยู่ฝั่งเนี้ยฝั่งตะวันตกของแม่น้ำจอร์แดนเนี่ยนะครับ ก็คือ เหมือนกับอยู่ฝั่งแม่น้ำโขงฝั่งลาวนะครับสองเผ่าครึ่งข้ามมาประเทศไทยก็มีครึ่งเผ่าก็คือเผ่ามนัสเสคือมนัสเส อีกเผ่าหนึ่งอีกครึ่งเผ่าจะอยู่ฝั่งไทยนะสมมตินะใครก็จะง่ายๆอีกครึ่งเผ่าอยู่ฝั่งลาวนะครับประมาณนั้นนะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังพูดถึงมนัสเสที่อยู่ฝั่งไทย ฝั่งตะวันตกนะครับอันนี้เข้าใจง่ายๆก็คืออยู่ฝั่งเนี้ยนะครับฝั่งตะวันตกของทิศตะวันตกนะครับคราวนี้ก็มีการพูดถึงเรื่องของการแบ่งนะครับก็ได้พูดถึงต้นตระกูลของมนัสเส นะครับ มนัสเสนะครับแล้วก็พงศ์พันธุ์ของเขาพี่น้องก็คือผมเคยสรุปไปแล้วนะครับว่าจริงๆคนอิสราเอลเนี่ยมี12คน12 คนลูกของยาโคบเนี่ยนะครับจริงๆมนัสเสกับเอฟราอิมเนี่ยไม่ใช่ลูกนะแต่เป็นหลาน นะครับเป็นหลานคือเป็นลูกของโยเซฟโยเซฟเป็นลูกคน11ของยาโคบใช่ไหมครับก็คือยาโคบมี12คน นะครับคราวนี้ดึงเลวีออกมาเพราะว่าพระเจ้าเรียกให้มารับใช้ใช่ไหมครับก็นี่ก็เหลือ11เหลือ11เนี่ยนะครับก็คือถ้าลูกของโยเซฟมาทั้งสองคนเลยเนี่ยมันก็จะเป็น13เพราะฉะนั้นโยเซฟจะไม่รับสิทธิ์ในการเป็นหัวหน้าเผ่าเป็นต้นตระกูลแต่ลูกของเขาทั้งสองคนเพราะนั้นเมื่อตัดเลวีเพราะพระเจ้าเรียกตัดโยเซฟออกไปแล้วลูกของโยเซฟเข้ามา12คนมันก็จะกลายเป็น12เท่าเดิมใช่ไหมครับพี่น้อง12เผ่าใช่ไหมฉะนั้นโยเซฟก็จะมีมนัสเสเป็นลูกคนโตแล้วก็เอฟราอิมเป็นลูกคนรองแต่ว่าเราเห็นว่าในพระคัมภีร์นะเอฟราอิมก็ใหญ่กว่ามนัสเสนะครับโอเคนะครับเรามาดูด้วยกันนิดหนึ่งตรงนี้นะครับก็ได้พูดถึงการแบ่งเขตแดนนะครับแล้วก็มีปัญหาเกิดขึ้นอย่างหนึ่งก็คือมีคนหนึ่งเนี่ยนะครับบุตรีของมาคีบุตรของมนัสเสไม่มีบุตรชายมีแต่บุตรีนะครับ และต่อไปนี้เป็นชื่อบุตรีของเขาก็คือเหมือนกับว่าเขา คือจริงๆการแบ่งมรดกเนี่ยมันต้องแบ่งให้กับผู้ชายเพราะผู้ชายเป็นหัวหน้านะครับเป็นต้นตระกูลนะครับแต่ตรงเนี้ย ตระกูลนี้ไม่มีผู้ชายเลยนะครับแต่ว่าเมื่อมาพูดคุยก็มีการแบ่งให้ซึ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราเห็นว่าในรายละเอียดของชีวิตเนี่ยพระเจ้าก็ให้เกียรติมนุษย์เนาะ แม้ว่าในสังคมในสมัยนั้นนะครับก็การให้เกียรติผู้หญิงก็เป็นเรื่องน้อยนะครับคือผู้หญิงก็เป็นสมบัติของผู้ชายนะครับอย่างหนึ่ง นะครับ มันก็เป็นสมบัติอย่างหนึ่งของผู้ชายในสมัยนั้นนะครับแล้วก็ไม่ได้ค่อยมีคุณค่านะครับเพราะฉะนั้นมีใครรู้นะครับบ้างว่าโยเซฟมีลูกผู้หญิงด้วยอีกคนหนึ่ง ชื่อดีนาแต่ว่าเราก็ไม่ค่อยได้สนใจเพราะว่าเหมือนกับวัฒนธรรมในสมัยนั้นแต่ตรงนี้เราได้เห็นว่าพระเจ้าของพระเจ้าก็ได้มีการบันทึกว่าพระเจ้าเห็นคุณค่าแล้วก็มีแบ่งเขตแดนให้แก่เขาด้วยดินแดนให้แก่เขาด้วยแม้ว่าเขาจะไม่มีบุตรชายซึ่งเป็นบุตรที่สืบสกุลนะครับแต่ว่าเมื่อเวลาพี่น้องอ่านไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีชื่อเมืองชื่ออะไรต่างๆนะแต่ที่ผมอยากจะเน้นย้ำ สั้นๆตรงนี้นะครับข้อที่11ละกันนะครับในเขตอิสคาและ อาเชอร์นั้นมนัสเสยังมีเมืองเบชานอยู่กับหมู่บ้านรอบๆเมืองนั้นและเมืองอิเปลอัมกับหมู่บ้านรอบๆเมืองนั้นและชาวเมืองโดกับหมู่บ้านรอบๆเมืองนั้นและชาวเมืองเอนโดกับหมู่บ้านรอบๆเมืองนั้นและชาว ทาอานาคกับหมู่บ้านรอบๆเมืองนั้นและชาวเมกิโดกับหมู่บ้านรอบๆเมืองนั้นเมืองที่3คือนาฟาต แต่คนมนัสเสยังไม่สามารถยึดครองเมืองเหล่านั้นได้ และคนคานาอันยังอาศัยอยู่ในเมืองนั้น คือเวลาพระเจ้าให้ยึดครองเนี่ยเวลาพระเจ้าบอกโยชูวาก็คือแผ่นมองใช่ไหมโมเสสก็มองไปที่แผ่นดินแห่งพระสัญญาก็คือพระเจ้าจะยึดครอง โยชูวาก็เลยรู้ว่าแผ่นดินที่อยู่ฟากตะวันตกของแม่น้ำจอร์แดนตอนที่เขายืนอยู่เนี่ยก็คือแผ่นดินที่พระเจ้ายึดครองพระเจ้ามอบให้แล้วพระเจ้าให้มอบให้แล้วแต่เขาต้องไปยึดครองเพราะหลังจากที่เข้าไปยึดครองเนี่ยก็มีการแบ่งเขตแดนเพราะฉะนั้นการแบ่งเขตแดนนะพี่น้องยังมีคน กลุ่มชนท้องถิ่นอยู่ นะครับก็มีคนท้องถิ่นอยู่เพราะฉะนั้นการที่แบ่งเขตแดนคือแบ่งให้รู้ว่าจะครอบครองตรงไหน มันก็เหมือนกับคนสมัยก่อนเนี่ยนะครับก็เวลาไปลูกป่าใช่ไหมครับก็คือแบ่งนะทันต้นไม้นี้นะไปถึงต้นไม้นู้นนะแล้วก็ไปตรงนู้นนะเราก็แบ่งกันเลยนะครับสุดท้ายยังไงครับถึงเวลาแบ่งเสร็จปุ๊บทำนาไม่ได้ฟันครับ ฟันเผาป่าเผาไร่ที่ผมได้ยินมานะครับก็ฟันใครเป็นลูกคนโตเนี่ยในตระกูลที่ไปบุกเบิกเนี่ยโอ้โหเหนื่อยมากเพราะว่ามีโตอยู่คนเดียวนั้นน้องเล็กๆใช่ไหมก็บุกเบิกก็เหนื่อยใช่ไหมครับต้นไม้ก็ยังอยู่ก็ยังทำไม่ได้ก็ทำไปนะครับทำได้แค่นี้ปีนี้ก็ปลูกข้าวไปก่อนเดี๋ยวปีหน้าก็ฟันต่อฟันต่อไปอีกนะครับจนได้เป็นของตัวเองทั้งหมดก็คล้ายๆกันการยึดครองการแบ่งเพื่อครอบครองไม่ได้หมายความว่ามันเป็นที่ดินที่แบบเรียบร้อยนะครับมีหญ้ามีพืชมีมะม่วงมีมะพร้าวมีอะไรต้นไม้เยอะไม่ใช่ครับมันยังมีกลุ่มชนอยู่เพราะนั้นก็คือการแบ่งก็คือแบ่งเพื่อจะต้องสู้นะครับแล้วก็ยึดครองให้ได้นะครับขับไล่คนเหล่านั้นไปนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับพระคัมภีร์ก็บอกว่าคนมนัสเสยังไม่สามารถยึดเมืองเหล่านั้นได้ คนคานาอันก็ยังอาศัยอยู่ก็คือเหมือนก็ได้ยึดครองอ่ะโดยที่แบ่งจับฉลากกันแล้วก็แบ่งกันไปนะครับแต่คนคานาอันพื้นที่ก็ยังอยู่เพราะนั้นเราก็ไม่มีกำลังพอที่จะขับไล่เขาไปนะครับก็ยังอยู่เพราะนั้นเวลาอยู่ปุ๊บมันก็จะมีการต่อสู้กันมีการทำลายล้างกันมีการปล้นอะไรกันเหมือนก็เป็นเหมือนก็เป็นคนที่เป็นข้าศึกนะครับเป็นภาพตรงนั้น คราวนี้พอมาบทข้อ13เนี่ยเมื่อพงศ์พันธุ์อิสราเอลเข้มแข็งขึ้นแล้ว ก็ได้เกณฑ์คนคานาอันให้ทำงานโยธานะครับประเด็นตรงนี้มันก็อยู่ตรงนี้ถ้าไม่แข็งแรงพอที่จะขับได้เนี่ย ก็ไม่เป็นไรแต่คราวนี้พอแข็งแรงแล้วเติบโตแล้วมีกำลังแล้วน่าจะขับไล่ออกไป เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเราดูชีวิตของคาเล็บเนี่ยคาเล็บเขาจะเป็นคนที่ขับไล่ตลอดนะครับเวลายึดครองเขาจะขับไล่คนอาณาออกไปขับไล่คนที่นั่นท้องถิ่นที่เขาครอบครองออกไปเพราะว่าเขาเชื่อฟังพระเจ้าพระเจ้าให้ขับไล่ก็ขับไล่โมเสสก็ให้ขับไล่นะครับโมเสสชนะก็ขับไล่นะแล้วให้ขับไล่แต่คนมนัสเสเนี่ยไม่ขับไล่ อ่อนแอแต่เมื่อถึงเวลาหนึ่งมีกำลังก็ไม่ขับไล่นะครับ เมื่อคนอิสราเอลเข้มแข็งไม่ ก็ได้เกณฑ์คนคานาอันให้ทำงานโยธา แต่ไม่ได้ขับไล่พวกเขาออกไปเสียหมดก็คือหมายถึงว่าเกณฑ์ให้ทำงานโยธาเนี่ยมันก็เป็นประโยชน์ไงเอ๊ะเราจะขับไล่เขาไปทำไมนะ เราก็ครอบครองเขาอยู่แล้วนี่เราก็มีชัยชนะเขาแล้วนี่ เขาก็สู้เราไม่ได้เลยก็ทำให้เขาทำงานให้เราดีกว่านะครับก็ให้เป็นทำงานโยธาเป็นคนใช้แรงงานไปอยู่ใน ส่วนที่เขาครอบครองไป มันก็ดีนี่ แต่พระเจ้าบอกให้ขับไล่ออกไปโมเสสบอกให้ขับไล่ออกไป แต่เขามีความรู้สึกว่าถ้าขับไล่ออกไปก็เสียประโยชน์เสียผลประโยชน์ใช่ไหมให้เขาครอบครองให้เขาทำงานโยธาให้เราดีกว่าพี่น้องครับ มาถึงประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คือว่าการกระทำของเราในวันนี้มันจะมีผลในวันหน้า เพราะฉะนั้นหลายเรื่องหลายราวที่พระเจ้าบอกกับเราเนี่ยคือพระเจ้ารู้จากเรานะครับและพระเจ้าก็รู้อนาคตของเราใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นหลายเรื่องที่พระเจ้าบอกให้เราทำสั่งให้เราทำเนี่ยมีหลายเรื่องหลายราวที่เราไม่รู้ แต่เมื่อถึงวันหนึ่งปุ๊บเนี่ย เราจะรู้เลยว่าโอ้โหวันนั้นที่พระเจ้าบอกแบบเนี้ยถ้าเราทำผลมันคงไม่เกิดแบบนี้ นะแล้วก็ถ้าเราไม่ทำไงผลก็เลยเกิดแบบนี้กับเราแล้วก็ทนทุกข์กับสิ่งที่ควรจะทำแต่ไม่ทำ มีหลายคนนะครับผมไม่ได้มีเจตนามีสุภาพสตรีบางท่านก็คุยกับผมว่าโอ้โหจริงๆแล้วตอนที่เราคบกับแฟนตอนก่อนจะเป็นสามีก็รู้สึกเหมือนกับก็มีความรักกันดีทุกอย่างก็ดูดีไปหมดนะครับแต่เวลาแต่งงานแล้วก็รู้สึกเหมือนกับก็ทุกข์นะครับ ก็ทุกข์มากสอนลูกไม่รู้จะไปทางไหนเลยชีวิตมันเหมือนกับมันทุกข์อะไรขนาดนี้นะครับซึ่งก็เป็นบทเรียนแก่เรานะครับในชีวิตแต่ตอนนั้นน่ะตอนที่ กำลังเป็นแฟนกันหรือจะตัดสินใจเราอาจจะมองไม่เห็นไงเราคิดว่ามันจะแก้ไขได้เหมือนกับชนเนี่ยคนเนี่ย ก็ไม่เป็นไรทำงานโยธาไปแต่เมื่อถึงวันหนึ่งแล้วเนี่ยมันก็จะมีผลของการไม่เชื่อฟังอยู่เพราะฉะนั้นในชีวิตเราก็เหมือนกันครับพี่น้องครับบางเรื่องบางราวพระเจ้าบอกเราอาจจะไม่เข้าใจ แต่ถ้าเราตัดสินใจทำในส่วนที่เราควรจะทำ ผลมันก็จะเป็นอย่างที่พระเจ้าบอกเราแต่วันนี้เมื่อเราตัดสินใจไม่ทำนะครับพรุ่งนี้อาจจะไม่มีอะไร3 ปี 4 ปีข้างหน้ามันอาจจะเป็นผลที่เกิดขึ้น กับเราก็ได้โดยที่เราจะนึกย้อนมาโอ้วันนั้นถ้าเราตัดสินใจทำตามที่พระเจ้าบอกก็ดีแล้วเพราะนั้น เราคงทำอะไรไม่ได้กับชีวิตเมื่อวานนี้มันผ่านมาแล้วมันเป็นอดีต คนแอฟริกันบอกว่าต้นไม้ที่ปลูกดีที่สุดเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับปลูกต้นไม้ ก็คือเมื่อ20 ปีที่แล้ว แต่คราวนี้เราจะย้อนไป20 ปีที่แล้วได้อย่างไรล่ะ เราก็ต้องปลูกวันนี้ ในวันนี้เราก็ต้องปลูก เพื่ออนาคตมันจะเป็นต้นไม้ที่เราสามารถใช้ได้ เมื่อวานนี้เราแก้ไขไม่ได้เรารับผลแต่ว่าเราจะรับผลหรือให้มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกในอนาคตของเราไหม เพราะฉะนั้นการกระทำของเราในวันนี้มีผลในวันหน้าเราเริ่มต้นโดยการเชื่อฟังพระเจ้าในสิ่งที่พระองค์คาดหวังจากเราเพื่อวันหนึ่งเราจะเก็บเกี่ยวผลแห่งความเชื่อฟังเอเมนไหมครับพี่น้องครับเราขอบคุณพระเจ้าได้ฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์ขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ในเช้าวันนี้ที่เราทั้งหลายได้เรียนรู้ถึงชีวิตแห่งการเชื่อฟังคำสั่งของพระองค์ขอพระองค์ได้ทรงโปรดเมตตาข้าพระองค์ทั้งหลายที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะเรียนรู้ ชีวิตในการเชื่อฟังแม้ว่าเป็นสิ่งที่ข้าพระองค์ไม่เข้าใจหรืออาจจะไม่รู้ เห็นผลไม่ชัดในวันนี้แต่ขอพระคุณของพระองค์ทรงโปรดเมตตาช่วยข้าพระองค์ที่ข้าพระองค์จะเรียนรู้พระองค์แม้ว่าจะไม่เข้าใจก็ตามเพื่อข้าพระองค์จะเก็บเกี่ยวผลแห่งความเชื่อฟังในวันเวลาที่มาถึงข้าพระองค์ขอขอบพระคุณพระองค์ขออธิษฐานและขอมอบพี่น้องของข้าพระองค์ทุกท่านไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน